นางเอกสาวที่เคยโด่งดังเป็นพลุแตกกับบทบาทใจเริงชิงรักหักสวาทในละครเพลิงบุญ
เรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาทุกปีจริงๆล่ะค่ะ กรณีที่สื่อจะมีการตั้งฉายาส่งท้ายปีให้แก่เหล่าดารานักแสดง แต่ที่ดูจะเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็เมื่อเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาว แสดงความรู้สึกถึงฉายาม่ายใจเริง ลงอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า ม่ายใจเริงแต่ลืมนึกถึงใจเขาใจเราหรือเปล่า จะสิ้นปีแล้วเราควรมีสิ่งดีๆให้กันแต่ธรรมเนียมการตั้งฉายาจากสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงรวมกันตั้งให้ผู้อื่นทุกข์ใจนั่นเหมาะสมแล้วหรือคะ หลายปีที่ผ่านมามีการตั้งฉายาให้เจน เจนไม่ว่าอะไร เข้าใจได้ว่าแซวกันบนขอบเขตงาน แต่ปีนี้ฉายาม่ายใจเริงนั้นมีความหมายถึงสถานะทางครอบครัวและสังคม ที่สำคัญไม่ได้บอกถึงผลงาน แต่เป็นการไม่ให้เกียรติต่อการเป็นผู้หญิงของเจนเจนทำงานทุกอย่างด้วยความสุจริตตามงานที่เจนได้รับมอบหมายเพื่อดูแลครอบครัว แต่การตั้งฉายานี้ไม่ได้ส่งผลที่ดีต่องานและครอบครัวเจนแล้ว พอเจนถามไปก็บอกว่าทำไมรับไม่ได้ ทำไมแค่นี้ไม่ยอมรับล่ะ มันคือการแซวกัน รู้ไหมคะว่ามีกี่ข้อความที่ด่าทอเจนกันอย่างสนุกปาก กับการจุดไฟของฉายานี้มีผลกระทบต่อครอบครัวและตัวเจนขนาดไหนเจนไม่ได้อยากเป็นม่าย แต่เจนก็พยายามที่สุดแล้วในการรักษาสถานะครอบครัว ใจเริงหมายถึงใจที่มีรักมากมาย ตัดสินเจนจากอะไรคะ หน่วยงานอื่นตั้งฉายาจากผลงานการทำงาน สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิง ตั้งฉายานี้จากปัญหาชีวิตครอบครัวเจน เจนต้องรับฉายานี้หรอคะ การตั้งฉายาให้คนอื่นสนุกปากจากความทุกข์ของอีกฝ่าย มันต่างจากการบูลลี่ไหมคะในขณะที่ก่อนหน้านี้รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ก็เคยออกมานำเสนอถึงฉายาดารานักแสดงส่งท้ายปี แล้วก็ได้พูดความหมายของคำว่าม่ายใจเริง ฉายาของเจนนี่ที่โดนสื่อตั้งให้ส่งท้ายปีเอาไว้บางช่วงตอนด้วย
เจนนี่แม้จะแต่งงานมีครอบครัวมีลูกที่น่ารักกับมิกกี้มานานกว่า หก ปี แต่ถึงวันนี้ชีวิตคู่การเป็นสามีภรรยาก็กลายเป็นเส้นขนานไปเรียบร้อยแล้ว นางเอกสาวเจนนี่เลยเข้าสู่สถานะม่ายสาวพราวเสน่ห์อย่างเป็นทางการ
ด้านเพื่อนๆดาราในวงการบันเทิงของเจนนี่ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างเช่น ดีเจต้นหอม เป็นกำลังใจให้ทั้งหมดเขียนดีมาก ดีเจมะตูม รู้จักกันมาเป็นสิบปี จะบอกว่านี่คือเจนนี่เทียนเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ทางด้านความคิดการแก้ไขปัญหา น้องจะคอยอยู่เคียงข้างและ support เสมอนะพี่เจน นานาไรบีน่า คอมเมนต์ว่าเอาจริงๆแล้วตั้งฉายาแบบนี้มันไม่สร้างสรรค์เลยค่ะ อานภูวนาถเป็นกำลังใจให้ครับ และชื่นชมในหลักการอธิบายจุดยืน และเหตุผลอธิบายชัดเจน พี่เห็นด้วยกับเจนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เจนนี่ก็เคยถูกตั้งฉายาจากสื่อมากมายนะคะ แบบร้อนแรงมาโดยตลอดอย่างเช่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สวยชิ่งสื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แอปแบลฉกทะเบียน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มือฉกตกสวรรค์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มือฉกดกกาแฟ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร่วมกับบุ๋มปนัดดา เกาเหลาข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ร่วมกับแก๊งนางฟ้า เหล่านางฟ้าวิมานล่ม และปีล่าสุดค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือ ม่ายใจเริงนั่นเอง และสำหรับ สิบ ฉายาดารานักแสดงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีดังนี้ค่ะคุณผู้ชม หนึ่ง มุกดานารินรักษ์ วิหกโบยบิน สอง แน็กชาลี ตัวพ่อคลั่งรักชักศึกเข้าบ้าน สาม หลิงหลิงสิริลักษณ์ ออมกรณพัฒน์ คู่จิ้นฟินแฟน สี่ นัทมีเรีย พ่ายรักสเลนเดอร์ ห้า นายณภัทรใบเฟิร์นพิมชนก คู่รักแท้แพ้แม่เหงา หก เจนนี่เทียนโพสุวรรณ ม่ายใจเริง เจ็ด ปูมันธนา ลูกหมีรัศมี หมีฟาดปูทวงหนี้เดือด แปด ณวัฒน์อิสระไกรศีล บอสสับแหลกแหวกทะลุไลท์ เก้า บินบรรลือฤทธิ์ นักบุญติดดิน และ สิบ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย หน่วงส่งกรรม